อืม อาจารย์จะพักแล้ว
ก็ เปลี่ยนสถานะเป็นคนไข้แล้วนี่ แต่ก็ยังต้องเจอกันอีกนะ ตอนที่รักษานายก็ต้องไปหาฉันนะ ไม่หลบหน้าใช่ไหมคราวเนี้ย
อืมครับ อืมผมมีคำถามครับ
อะไรอะ
ทำไมต้องเป็นผมครับ ทำไมอาจารย์ถึงให้ผมเข้าห้องผ่าตัดครับ
ไอ้เคสแบบเนี้ย มันน่าสนใจไม่ใช่เหรอ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ ก็ถือซะว่า ฉันก็ยังเป็นอาจารย์สอนนาย แต่ว่าไม่ได้ยืนสอนแค่นั้นเอง เฮ้ย โฌน ฉันไม่ได้ให้นายอ่ะ มารับผิดชอบชีวิตฉันนะ ในการผ่าตัดครั้งนี้ยังมีอาจารย์ท่านอื่นตั้งหลายคนมาช่วยกัน นายแค่เข้าไปสังเกตการณ์เฉยๆ
อืมอาจารย์ครับ ในอินเทอร์เน็ตบอกว่า ไม่ควรปลอบใจใครด้วยคำว่าสู้ๆ เพราะว่า จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีครับอืมแล้วอืมผมควรพูดว่าอะไรครับ
แล้ว เคยมีใครพูดคำว่าสู้ๆกับนายบ้างไหม
อืมมีครับ
แล้วนายรู้สึก ไม่พอใจโกรธหรือว่าเสียใจไหม
อืมไม่ครับ
แล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
อืมรู้สึกอืมอืมดีขึ้นครับ
อืม ก็เป็นแบบนั้นแหละนะ ไปไปกันเถอะ
อืมอาจารย์ครับ
โอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ยหืม
อืมสู้ๆนะครับ
ครับ หมอโฌน